ขอโทษนะคะ รบกวนต่อคิวด้วยค่ะ
เฮ้ยกูรีบอยู่อ่ะให้กูก่อนจะเป็นอะไรไปวะเดี๋ยวกูต้องไปคุยธุรกิจอีกหลายสิบล้านอย่ามันเรื่องมากดิ เฮ้ยเฮียกะเพรามากล่องนึงด่วนๆเลย
ตังทอน20
ไม่ต้องทอนก็ได้ค่ะ ที่เหลือเนี่ย เหลือกี่กล่องคะ เอามาให้หมดเลยนะคะ ฉันเหมาหมดเลยค่ะ
เฮ้ยตัวแค่เนี้ยกินอะไรเยอะแยะวะ
แล้วนายมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ นี่ค่ะ เอาไปแบ่งกันนะคะ
ให้หมดเลยยกเว้นกู หงุดหงิดว่ะเว้ย อย่าไรอื่นกันเลยวะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
บอสครับ เดี๋ยวช่วยเช็คโปรเจกต์นี้ให้ผมหน่อยครับ
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหม เวลาอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย ห้ามเรียกฉันว่าบอส ฉันอยากจะมาดูการทำงานของบริษัทเราสักหน่อย ส่วนโปรเจกต์นี้เนี่ย นายเอาไปทำก็แล้วกันนะ
โอเคครับบอส อุ้ย
สวัสดีค่ะ คุณคือผู้จัดการใช่ไหมคะ ฉันนิ้งนะคะ เพิ่งเป็นเด็กฝึกงานใหม่ของที่นี่ค่ะ
<coughs> ไข่มุก เดี๋ยวเธอเนี่ย เอาเด็กฝึกงานคนนี้เนี่ย ไปสอนงานซะนะ
ได้ค่ะคุณกัน
ตามสบายนะ ไปทำงานได้แล้วไป
เฮ้ย เธอก็เป็นเด็กฝึกที่นี่เหมือนกันเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันพาเธอไปสอนงานดีกว่า
นี่นี่นี่ ดูเด็กใหม่ดิ อะไรอ่ะ เครื่องปริ้นก็ใช้ไม่เป็น
จบละ แล้วก็บอกมาจากมหาลัยดัง แต่กลับทำไม่เป็น
นิ้ง เดี๋ยวฉันช่วยสอนนะ กดประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็เอากระดาษเนี่ย ใส่ตรงนี้ด้วย เลิกงานสักที นิ้ง เป็นเถอะ นิ้ง เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ไข่มุก นิ้งทำตารางนี้ไม่เป็นอ่ะ
มาเดี๋ยวฉันช่วยดูให้ อ๋อ นิ้งก็นี่ลากโฟลเดอร์นี้นะ มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ enter เห็นไหม ขึ้นละ
อ๋อ ขอบคุณนะไข่มุก
นิ้ง หิวยัง กินนี่ลองท้องก่อนสิ
ไหนลองชิมสิ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ถ้าอร่อยเนี่ย กินเยอะๆนะ
อืม มีแรงตั้งใจทำงานละ ไข่มุกช่วยดูนิดหน่อยดิ
นิ้ง งานที่มอบหมายให้ทำเนี่ยทำดีมากละเอียดมาก
เมื่อคืนเนี่ยไข่มุกช่วยนิ้งจนดึกเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเพราะว่าไข่มุกช่วยนิ้งก็เลยทำงานออกมาได้ดีขนาดนี้ค่ะ
<laughs> ไม่หรอก ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจของเธอเองทั้งนั้นแหละ
นี่แก เมื่อกี้ฉันเห็นไข่มุกอะลงมาจากรถเบนซ์ด้วย
เฮ้ยแต่ก็จะว่าไปแล้วเนี่ยไข่มุกก็เพียบพร้อมทุกอย่างนะทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง แต่ทำไมคนเรามันช่างแตกต่างขนาดนี้เนาะ
นั่นน่ะสิ สวรรค์นี่ช่างลำเอียงซะจริงๆเลย ฉันโคตรอิจฉาเลยว่ะ
ก็จริง
นี่ ที่จริงแล้วไข่มุกอ่ะเขาดูดีแค่เปลือกนอกเท่านั้นแหละ เรื่องบางเรื่องฉันก็ไม่รู้ว่า สมควรจะพูดหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมหรอ ฉันอยากรู้ เธอสนิทกับไข่มุกที่สุดอะไม่ใช่หรอ บอกพวกเรามาเหอะ พวกเราอะไม่บอกใคร
อ่าเห็นแก่พวกเธอก็ได้ ฉันน่ะเห็นไข่มุกควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยนะ แล้วผู้ชายแต่ละคนที่ไข่มุกควงอ่ะก็ขับรถหรูกันหมดเลย แล้วรถที่ไข่มุกขับมาเป็นของใครก็ยังไม่รู้เลยนะ ฉันพูดแล้วก็แบบฉันกลัวว่าไข่มุกจะมีปัญหา
จริงปะเนี่ย ไข่มุกนี่ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยนะแก
จริง
จริงๆอ่ะมีเรื่องให้พูดกว่านี้เยอะมากเลยนะ แต่ว่า เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังวันหลังก็ได้ หมดเวลาพักเที่ยงแล้วอ่ะฉันว่าเราแยกย้ายกันไปทำงานดีกว่านะ
โอเค
ไปพวกเราไปทำงานเดี๋ยวค่อยมาเมาต่อ
ไปทำงานก่อน
นี่โคตรผิดหวังเลยว่ะ ไข่มุกนี่ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยเนาะ
เออก็จริงแหละถึงว่าแหละชอบแต่งหน้าแต่งตัวทำงานทุกวันเลย
เฮ้ย มาแล้วนะ
นิ้ง เขาคุยเรื่องอะไรกันเหรอ นิ้ง
ไข่มุก เดี๋ยวไปพบผมที่ห้องทำงานนะ
ค่ะ
บอสครับเรื่องที่มีคนเอาข่าวเสียหายของบอสไปปล่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบสืบหาคนทำให้นะครับ
เรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง วันนี้ฉันอยากคุยแค่เรื่องโปรเจกต์เท่านั้น ส่วนนายก็ เอาโปรเจกต์นี้ไปให้นิ้งดูแลก็แล้วกันนะ ดูท่าแล้ว นิ้งเขาจะตั้งใจทำงานดิ
ได้ครับ
ทีเนี้ยพวกเธอเชื่อฉันหรือยังว่าไข่มุกก็ใช้ตัวเข้าแลกเพื่อตำแหน่งแล้วก็เงินนี่เดี๋ยวคอยดูนะผู้จัดการก็จะประกาศว่าให้ไข่มุกเป็นคนดูแลโปรเจกต์
นิ้งโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทเราเนี่ยไข่มุกให้เธอเป็นคนจัดการนะ
อ๋อค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันคอยช่วยเหลือเธออย่างดีมาโดยตลอดนะ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนปล่อยข่าวลือเสียหายกับฉัน
ช่วยงั้นเหรอ ที่เธอทำทั้งหมดก็เพื่ออยากให้คนอื่นเห็นว่าเธอเก่งกว่าฉันแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าช่วยฉันอีกแล้วไอ้สิ่งที่ฉันพูดอ่ะไม่ผิดตรงไหนไม่ทราบเงินเดือนเราก็ได้พอๆกันแต่เธอกลับขับรถหรูมาทำงาน
หุบปากได้ละคุณไข่มุกเนี่ยเขาเป็นประธานใหญ่ของบริษัทเราที่มาดูพวกเธอทำงาน
ฉันก็นึกว่าเธอเนี่ยตั้งใจจะมาเรียนรู้แล้วก็มาทำงานซะอีกนะ แต่ตัวเธอเองเนี่ยกลับมาไล่นินทาคนอื่นเขาไปทั่ว แถมยังเอาความดีเข้าตัวอีก เสียใจด้วยนะ เธอฝึกงานไม่ผ่าน
คุณไข่มุกคะคือ
ออกจากบริษัทฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนอกจากเธอจะฝึกงานไม่ผ่านแล้วเนี่ยฉันจะรายงานพฤติกรรมของเธอ ให้กับทางมหาลัยรับทราบด้วย แล้วฉันก็หวังว่า รอบหน้าถ้าฉันมาอีกเนี่ย ฉันคงไม่เห็นหน้าเธอ